นี้เราก็เอาปลานิลออกใส่จานได้เลย เบียร์จัดถาดเอาไว้แล้วนะคะ นี่ ตัวใหญ่เต็มจานพอดีเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาเอาตำถั่วนะคะ มาดูกันว่าแซ่บไหม นี่ ตำถั่วปีนะคะ ว้าว เต็มแล้วค่ะ เต็มแล้วค่ะ เต็มจานแล้วค่ะ นี่ นี่ค่ะ ปลานิลแดดเดียวทอดนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นตำบักถั่วปีนะคะ ใส่น้ำปลาร้าด้วย นี่นะคะ ผักเราเต็มถาดเหมือนเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบเจอกับช่องของกินลำบ้านเฮากับวันเบียร์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาทานอาหารด้วยกันค่ะ วันนี้เบียร์ก็มีเมนูเป็นตำถั่วนะคะ ใส่น้ำปลาร้านะคะ แล้วก็เป็นปลานิลแดดเดียวค่ะ ท่านผู้ชมตัวใหญ่มาก ดู พี่วันซื้อมาตัวละเท่าไหร่คะ
ตัวละ55 บาท
55 โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยนะคะ เจ้าประจำที่เบียร์เขาไปซื้อตลอดอะค่ะ ที่อยู่ตลาดป่ายางนะคะ เจ้านี้คือเขาทำแบบสดๆวันต่อวันนะคะ แล้วก็ราคาก็ถูกเป็นกันเองด้วยค่ะ สะอาดนะคะ ท่านผู้ชม ส่วนผักที่เราจะมากินกับด้วยก็มีผักแว่นนะคะ แล้วก็มีมะเขือพูดไปด้วย <laughs> กลืนน้ำลายไปด้วยนะคะ แล้วก็มีแตง แล้วก็นี่ค่ะ มีกะหล่ำปีเหมือนจรวดเลยนะคะ อีกรอบมากเลยนะคะ ท่านผู้ชม แล้วก็จะมีเป็นผักตบชวานนะคะ
ชวา
ชวา <laughs> แล้วก็พี่วันได้ผลไม้อะไรคะ
พี่วันได้เป็นลำไยจ้าพี่น้อง กิโลละ25 บาทลำไยลูกใหญ่ใหญ่พี่น้อง ลำไยกับเงาะจ้าทางนี้เป็นเงาะด้วยจ้าเป็นเงาะ
ลำไยลูกใหญ่ขนาดเลย
กิโล 25 บาท
อ๋อนี่ค่ะ มีนี่อีกอย่างหนึ่งแคบหมูนะคะ
แคบหมู
ก่อนที่เราจะไปทานด้วยกันก็เบียร์ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เบียร์กับพี่วันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เบียร์กับพี่วันสู้ๆต่อไปนะคะ ท่านผู้ชม มาทานด้วยกันค่ะ ลงมือเลยพี่วัน เดี๋ยวเบียร์แคบหมูออกกัน
เอาน้ำมันจับตาจักหน่อยเด้อพี่น้อง จับข้าวเหนียวกินทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าจ้ะ
จับตรงไหนตรงนั้นนะพี่วันจับทั้งตัวก็ขี้มือเต็มไปหมด <laughs> นี่ค่ะแคบหมูก็ใส่ตรงนี้เลยเนาะพี่วันเนาะ
จ้ะ
หรือว่าเราจะจับเอาข้างล่าง
แซ่บๆนัวๆนำกันเด้อพี่น้อง
เราใส่ทีละนิดเอา มาค่ะท่านผู้ชม ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ เพื่อนทางฝั่งไทย ฝั่งพม่า เพื่อนๆไทยใหญ่นะคะ เพื่อนๆทางฝั่งลาว แล้วก็เพื่อนๆทางต่างประเทศด้วยนะคะ มาดามทุกๆท่านค่ะ มาตำถั่วนะคะ กินตำถั่วกับปลานิลทอดนะคะ พี่วันได้ไหม เอาหัวจรวดมาทางนี้ ขออนุญาตใช้มือเหมือนเดิมนะคะ เอามือจับแล้วมันอร่อยค่ะท่านผู้ชม
ตำถั่วปีเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บจ้ะ
สองคนพี่วันจะแย่งกันละ
จัดก้างใหญ่จังเลยวันนี้ จะไม่เข้าปากเลย
ตอนนี้ ฝนนะคะ ทางแม่สายกำลังตกแรงมากค่ะ เสียงก็จะมีดังหน่อยนะคะท่านผู้ชม พี่วันเดี๋ยวเบี้ยวให้ โหนี่ เนื้อมันขาวๆสดๆนะคะ เอาให้พี่วันก่อน
ขอบคุณค่ะ
ปลานิลแดดเดียวหอมมาก
ตัวจ้ะ
ผักแว่นวันนี้4มัดค่ะ 40 บาท
ปลาแดดเดียวกับตำถั่วจ้ะพี่น้อง
ขออนุญาตเอาช้อนออกก่อนนะคะ ซ่อม เสียงมันดัง ช้อนนี่ต้องใช้อยู่นะคะ แม่ค้าในตลาดมันได้ถามว่า ผักเนี่ยไปทำอะไรกิน กินกับน้ำพริกก็ได้ ส้มตำก็ได้ เบียร์ก็เลยตอบแบบนี้นะ รสชาติเป็นยังไงไม่ขมเหรอ สำหรับคนที่ชอบกินก็ไม่ขมนะพี่วันเนาะ โอ้โหท้องปลามันกรอบมากนะคะ นี่กรอบไหม ระวังกันแป๊บนึงเดี๋ยวให้ เอาทางนี้เหรอทางนี้
ทางไหนก็ได้ที่มีเนื้อ
โอ้โห
<laughs>
พี่วันตอบได้แบบกินใจมาก โอเคค่ะที่ไหนก็ได้ที่มีเนื้อ
มันต้องกิน มันกินก้างไม่ได้เนาะต้องกินเนื้อเนาะ บอกเอาทางไหนเอาทางที่มีเนื้อเนาะ
พี่วันพูดแบบนี้กุ๊กใจเสียมากเลยค่ะ เดี๋ยววันหน้ากุ๊กแอบกินเนื้อก่อนแล้วเอาก้างออกมาให้นะ
เดี๋ยวจะพี่น้อง
เบียร์เป็นกุ๊กส่วนตัวพี่วัน อยากทานอะไรบอกมา
เนื้อขาวๆเลยพี่น้อง แซ่บ จ้ำจ้ำจ้ำ
ฟินมาก ตอนแรกนึกว่าตัวนึงเป็น100ปลายใช่ไหม55อะ
55 บาท
ถูกมากนะคะพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องสุขุสุขคน ทั้งคนไทยคนลาวประเทศลาว มาดามทั้งหลาย แล้วก็ คนอีสานทุกผู้ทุกคนคนพม่า ไทยใหญ่คนเหนือกินนำกันจ้ะพี่น้องท่านผู้ชมทุกคนกินนำกันจ้าแซ่บแซ่บนัวๆจ้ะ
ยังติดอยู่นะคะติดหางอยู่ พอดีกระทะเบียร์มันเล็กนิดหน่อยนะคะ หางมันก็เลยไม่เข้าทางน้ำมัน จะไม่ค่อยกรอบ
แคบหมูก็มีเด้อพี่น้อง
กระทะเล็กกว่าปลา
ตำถั่ว
เอาเบียร์หมดแล้ว
กินเล่น
หมดแล้วก็พอแล้วเนาะ
กินปลาค่ะตอนนี้เล่นๆ
มาแล้วลำยองมาแล้ว
มาได้หลังบ้าน อยากออกมาร้อง ไว้ก่อนไปเข้าในบ้านก่อน แกหอมปลาทอดด้วย
หอม แซ่บ
แว่นจ้ะพี่น้องผักแว่น กินกับหยังก็แซ่บ
เสียง ลำยองอยู่หลังบ้านนะคะแมวแกอยากออกมา เบียร์ปิดท้ายแล้วนะ รอพี่วัน บีบใส่ปากแบบนี้เนาะ
ยังแซ่บอยู่พี่น้องคุณนี่กินเผ็ดแล้ว น้องเบียร์เผ็ดแล้วกินผลไม้พี่วันยังว่าท่านเลยพ่ออยู่ กำลังมั่นกับปลาแดดเดียวกับอัน ตำบักถั่วจ้ะแซ่บแซ่บบักถั่วปีบ้านเฮา
พี่วันนี้ถ้าแกได้กินแบบ เป็นตำๆอะไรแบบนี้เนี่ยแกแบบจะฟินมาก ถ้าเบียร์ขอปิดคลิปบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ถูกใจนะพี่น้องเนาะกินเราก็คิดถึงบ้านเจ้าของ อาหารบ้านเจ้าของมันแซ่บ
โอ้ผักแว่นเหลือเยอะเลย เดี๋ยวต้องหาแนวมากินครับ
พอแล้วพี่น้องเอ้ยอิ่มแล้วมาที่นี่ตบได้ด้วย
อันนี้อีกสักลูกหนึ่ง
มักเงาะ กับลำไยเนาะแก้เผ็ด
ปิดแล้วก็ปิดอีกปิดแล้วก็ปิดอีกรอบพี่วัน
เผ็ดแห้ง
เป็นไง เดี๋ยวบอกแล้วเวลาถ้ายุดกินแล้วมันจะเผ็ด กินนี่ กินลำไยนี่ หายเลย ลำไยหวานมากเลยค่ะ เหมือนเราเชื่อมน้ำตาลเลยค่ะ เนื้อหนามาก
ลูกใหญ่ๆอะพี่น้องเอ้ย กิโลละ 25 บาท
โล 25เงาะ30นะ
เงาะ25 20 บาท
เงาะ20ลำไย25
หวาน ทั้งสองอย่างเลยจ้ะ หวานฉ่ำเนี่ย
ลูกสาวห้อง เดี๋ยวปิดคลิปก่อนบอเอ็นดูลูกสาวเนาะเดี๋ยวค่อยนั่งกินต่ออีกเนาะ เอ็นไอสงสารลำยองอะค่ะลำยองโดนขังอยู่หลังบ้านแง้วแง้วแง้วชื่อแมวชื่อลำยองนะคะ ไม่ใช่ชื่อคนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะตำถั่วปีค่ะ แล้วก็ปลานิลแดดเดียวทอดนะคะ แล้วก็ผลไม้มีลำไยมีเงาะค่ะวันนี้ ค่ะสำหรับวันนี้ก็เบียร์กับพี่วันนะคะ ฝากขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งให้เบียร์กับพี่วันด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องของกินลำบ้านเฮาวันเบียร์นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ